รุ่นน้องกลุ่มหนึ่ง เขาพูดเชิงประมาณว่า โหพี่มึงแม่งร้องได้แค่นี้เองทำไมมึงถึงเป็นนักร้องได้วะ อย่างนี้ผมก็เป็นได้ดิ สวัสดีครับผมนายปราณเมฆสุนทรานะครับชื่อเล่นชื่อซันครับตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับคณะนิติศาสตร์ชั้นปีที่สอง ก็ตอนนี้เป็นนักร้องนำวง ทู เทาซันด์โฟร์ Band ครับผม ตอนนั้นน่าจะ อยู่ประมาณม สี่ ซึ่งผมได้ไปดู รุ่นพี่ผมเล่นดนตรีที่โรงเรียน ได้ไปยืนหน้าเวทีแล้วพี่เขาบอกว่าซันมาร้องกับเพลงกับพี่ไหม ผมเลยว่าถ้าพี่ให้เกียรติและให้โอกาสผม ก็ดีเหมือนกันครับตอนนั้นก็ได้ไปความรู้สึกที่ได้ร้องเพลงต่อหน้าคนเป็นพันคนรู้สึกว่า เออว่ะเราแม่งเองก็ทำได้ แล้วหลังจากนี้เราจะทำมันต่อไหม อันนั้นก็อีกเรื่อง ซึ่งการทำงานตอนนั้นเป็นการทำงานของเด็กๆครับเราทำเพียงเพราะว่าเรารู้สึกสนุกไปกับมัน ไม่ได้มีความเครียดหรืออะไรต่างๆนานาเพียงแต่ว่า อยากเล่นกับเพื่อนเล่นกับรุ่นน้องในโรงเรียนอะไรอย่างนี้มากกว่า แต่ว่าพอเราโตขึ้นพาการทำงานในมหาลัยซึ่งมันค่อนข้างยาก ผมได้มีโอกาสทำวงดนตรีที่นี่เองก็หลายวง มีเพื่อนก็มากแต่ว่าพอผลสุดท้ายอ่ะบางทีมันก็ไปด้วยกันไม่ได้ในหลายๆเรื่องไม่ว่าเช่น จะเป็นแนวเพลง หรือว่าร้านที่เราจะต้องไปเล่นซึ่งหาลูกค้าแต่ละคนไม่เหมือนกัน ซึ่ง ถ้าถามว่าทั้งสองทำงานแบบไหนสบายใจกว่า ผมคิดว่าทำงานที่โรงเรียนเพราะมันไม่เครียด อย่างที่เขาว่ากันนะฮะยิ่งโตยิ่งเครียดปัญหามันยิ่งเยอะซึ่งเราก็ต้องจัดการปัญหานั้นให้ได้ ด้วยเหมือนกัน คือส่วนตัวผมเอง ครั้งหนึ่งได้มีโอกาสไปดูวงดนตรีที่ตัวเองชอบซึ่งวงนั้นคือวงค็อกเทลนะครับ ก็ได้ไปดูเมื่อประมาณ เดือนก่อนที่งานชาวปลวกเฟสติวัลนะครับผมก็ไปยืนเกาะหน้าเวทีตามปกติ ซึ่งก็เขียนป้ายแหละตามภาษา เอฟ ซี เขาไปเขียนป้ายว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะร้องเพลงกับพี่เขาสักครั้งหนึ่งแต่ด้วยเหตุการณ์หลายๆอย่างซึ่งเนื่องจากวันนั้นเป็นวันที่ฝนตกแรงมากซึ่งก็เลยแบบว่าไม่ได้มีโอกาสขึ้นไป ร้องเพลงกับพี่แก สิ่งที่แกบอกในวันนั้นคือบอกว่าสักวันถ้า น้องพัฒนาตัวเองมากกว่านี้ ฝึกฝนตัวเองให้มากๆแล้วสักวันเราอาจจะได้กลับมาเจอกันอีก และนั่นแหละครับคือแรงบันดาลใจของผมที่ยังเล่นดนตรีที่นี่ที่มหาลัย ต่อมาเรื่อยๆจนตอนนี้ก็ผ่านมา สองสามเดือนที่ผมพยายามหา งานดีๆทำพยายามแบบว่าหา connection ดีๆเพื่อแบบว่าไปต่อให้ได้มากที่สุดสำหรับสายงานนี้ สำหรับความรู้สึกแรกนะครับก็มันค่อนข้างเป็นเรื่องที่ยาก เพราะว่า เราเป็นเด็กต่างจังหวัดนะฮะซึ่งเรามาเรียนที่นี่เราไม่รู้ว่า เราจะพบเจอคนแบบไหนบ้างจะมีวงดนตรีแบบว่ามีเพื่อน ร่วมสายงานสายอาชีพเป็นแบบไหนครับก็โดยรวมที่ผ่านมาทำ วงดนตรีมาเกือบสิบวงนะครับก็มีวงที่ดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ว่าโดยรวมทั้งหมดก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิต แล้วก็ตลอดชีวิตการเล่นดนตรีที่นี่ก็รู้สึกว่าก็มีความสุขถึงแม้ว่าจะปนความทุกข์อยู่บ้าง สิ่งที่คิดว่าเล่นแล้วมีความประทับใจที่สุดคิดว่าน่าจะเป็น ไปเล่นดนตรีงาน Freshie Day ของคณะสาธารณสุขศาสตร์นะครับก็ วันนั้นก็ได้มีโอกาสได้พบเจอรุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นเพื่อนอะไรต่างๆมากมายแล้วก็ทุกคนสนุกแล้วก็ enjoy กันมากๆเลยครับ ก็ สำหรับ เพลงที่ผมรู้สึกว่าผมสามารถถ่ายทอดมันออกมาได้ที่สุด คือเพลงคู่ชีวิตครับผม ซึ่งเพลงเพลงนี้ถูกเขียนขึ้น เมื่อประมาณวันที่สองธันวาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งถ้านับเวลานับจากนี้ก็ประมาณสิบกว่าปีได้แล้ว ซึ่งตอนที่ผมฟังครั้งแรกเมื่อตอนผมอายุประมาณ แปดเก้า ขวบ ตอนนั้นผมตั้งคำถามไว้ว่า ความรักแบบผู้ใหญ่มันเป็นแบบนี้หรอและถ้าในอนาคตตัวผมเองจะมีบ้างหรือเปล่า จน ระยะเวลาล่วงเลยมาเป็นสิบปีผมก็ได้เจอกับคนที่เขาเป็นคำตอบของทุกคำถามที่ผมตั้งเอาไว้ คือความสัมพันธ์มันก็ไปได้สวยแหละครับ แต่ว่าผลสุดท้ายเมื่อคนเรามันไม่ใช่ ต่อให้เราพยายามแค่ไหนมันก็ไม่ใช่ พอความสัมพันธ์นี้มันได้จบลง อ่าผมลืมบอกไปนะครับ เพลงนี้ถูกเขียนขึ้นในวันแต่งงานของพี่โอมค็อกเทลด้วยที่เขียนให้กับภรรยาของเขาและซึ่งวันนั้นเป็นวันเกิดของคนที่ผมรักเหมือนกัน มันเลยเป็นเหมือนกับเรื่องบังเอิญที่แบบว่าเหมือนจะไม่บังเอิญ พอความสัมพันธ์นี้จบผมได้มีโอกาสกลับไปร้องเพลงนี้อีกครั้ง ในวันที่เขาประสบความสำเร็จ แต่เป็นวันที่เขาประสบความสำเร็จที่เขาไม่ได้มายืนดูผมร้องเพลงนี้อีกแล้ว ก็ผมคิดว่าเพลงเพลงนี้แหละน่าจะเป็นเพลงที่ผมสามารถถ่ายทอดความรู้สึก ทั้งหมดที่ผมมีต่อเขาได้ดีที่สุด ก็สำหรับฉายา S O U P R นะครับมันเกิดขึ้นจากการที่ว่า ส่วนตัวผมเองผมเป็นคนท้วมๆหน่อยซึ่งตอนที่ผมเรียนม.ปลาย คือผมชอบใส่กางเกงนักเรียนที่มันรัดๆแล้วเขาที่ผมก้นใหญ่ <laughs> เขาเลยเรียกผมว่า อ่า S O U P R เพราะว่า มันมีความหมายว่าก้นแห่งอพล ซึ่งมันเป็น <laughs> มันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยน่าภูมิใจเท่าไหร่แต่ว่า มันก็ตลกดีอะฮะ สำหรับการจัดการเวลานะครับ ซึ่งคณะที่ส่วนตัวผมเรียนคือนิติศาสตร์มันเป็นคณะที่ค่อนข้างที่จะยาก ซึ่งพอมันยากเนี่ยหลายๆคนก็เลยอยากจะรู้ว่าจัดการเวลายังไง ซึ่งณตอนนี้ผมทำงานหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็น ขายของ แล้วก็รับงานเล่นดนตรีทั่วไป แล้วก็ก็จะมีเป็นวิทยากรบ้างตามโอกาส ซึ่งอันดับแรกเลยเราต้องมีวินัยในตัวเองก่อนครับ เราต้องจัดการได้ว่าเราจะจัดการตัวเองแบบไหน เช่น ตื่นกี่โมง เรียนตอนนี้ใช้เวลาเท่านี้ ซึ่งทุกคนมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันนะครับ เราก็อาจจะแบ่งเป็นแบบว่าเรานอนแปดที่เราทำงาน ทำงานสักขายของ สาม ชั่วโมง เล่นดนตรี สอง ชั่วโมง หรือว่าเรียน สิบ ชั่วโมง หรือแบบแบ่งเวลาที่ตัวเองคิดว่าตัวเองทำไหว เริ่มจากฝึก ค่อยๆฝึก พอมัน พอมันเริ่มเข้าที่เข้าทางทุกอย่างมันจะเป็นไปได้สวย แล้วเราสามารถแยกแยะและทำทุกอย่างไปพร้อมๆกันได้ แค่นั้นเองครับ ง่ายๆ ก็สำหรับคนที่ เรียนนิติศาสตร์ แต่ว่าทำไมถึงแบบว่าส่วนมากจบมาเป็นนักดนตรีนะครับ รู้สึกว่าที่เขาจบมาแล้วเขาแบบทำงานด้านดนตรีมันอาจจะเป็นเพียงเพราะ ตอนที่เขาเรียนอยู่ งานอดิเรกของเขาคือเล่นดนตรีมันกับที่ผมเล่นเหมือนกัน กลายเป็นว่าพอเขาเล่นไปเขารู้สึกว่าเขาชอบแล้วแบบเหมือนกับจังหวะชีวิต พอเขาแบบเล่นมากขึ้นมีคนรู้จักมากขึ้นมีฐานแฟนคลับที่ดีมากขึ้นมีผู้ใหญ่ ที่มาเห็นถึงความสามารถของพวกเขา มันทำให้เขารู้สึกว่าเอออาจจะพักงานทางสายแบบกฎหมาย เพื่อแบบว่ามาพัฒนางานด้านดนตรีอย่างมากขึ้น มันเป็นเหมือนกับว่าจังหวะที่แบบว่าช่วงชีวิตทางสายงานดนตรีของเราเนี่ยมันอาจจะต่ำที่สุดแต่เป็นเป็นจังหวะที่แบบว่ามีคนมาเห็นและแบบเขาให้ดึงเราจากจุดที่ต่ำที่สุดไปถึงจุดที่สูงที่สุดได้ ผมเลยรู้สึกว่านั่นแหละมันอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำไม คนที่เรียนกฎหมายหรือเรียนนิติศาสตร์ถึงจบมาและเป็นนักดนตรีกันเกือบจะทั้งหมด สำหรับความรู้สึกนะครับก่อนที่จะมาเป็นนักร้องกับหลังการเป็นนักร้องนะครับก่อนการมาเป็นรู้สึกว่าตัวผมเองเป็นแค่แบบคนธรรมดาที่ไม่ได้แบบมีใครหลายๆคนก็สนใจมากขนาดนั้น แต่พอช่วงหนึ่งกราฟชีวิตมันเปลี่ยน จากอยู่ตรงนี้ขึ้นไปตรงนี้มันเลยรู้สึกว่าพอได้แบบมารับบทการเป็นนักร้องนำแล้วอ่ะ คนแบบรู้สึกสนใจเรามากขึ้นเรารู้สึกว่าเราดูเก่งเราดูเท่ในสายตาของคนอื่นมากขึ้นซึ่งเอาจริงๆผมก็เก่งนะครับจริงๆก็ก็แล้วแต่เขาจะมองผมยังไงผมเป็นคนเก่งครับ ผมก็ทำทุกอย่างผมร้องเพลงเพราะผมเรียนหนังสือก็เก่ง ผมเป็นทั้งแบบสภานักเรียนเป็นหัวหน้านักศึกษาวิชาทหารนะครับผมทำมาทุกอย่างแล้วนะฮะอันนี้ก็อาจจะดูเหมือนอวยตัวเองนะครับแต่ว่าก็อวยแหละฮะจริงๆ ก็ สำหรับประสบการณ์ที่แย่ๆนะครับผมมีช่วงหนึ่งตอนผมร้องเพลงใหม่ๆ ก็ได้มีแบบ รุ่นน้องกลุ่มหนึ่ง เขาพูดเชิงประมาณว่า โหพี่มึงแม่งร้องได้แค่นี้เองทำไมมึงถึงเป็นนักร้องได้วะ อย่างนี้ผมก็เป็นได้ดิอะไรอย่างนี้แล้วเหมือนกับว่า จังหวะที่ผมแบบไปได้ยินพอดี มันรู้สึกว่าตอนนั้นได้แค่บอกว่าขอบคุณนะครับที่ ติชมพี่ว่าเออพี่ควรปรับแก้ตรงไหน แต่พอหลังจากนั้นรู้สึกว่า ตัวเรามันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าเราอยู่เป็นคนธรรมดาแต่แรกซึ่งไม่อยู่ให้ไม่อยู่มาแบบเป็นแบบเนี้ยให้คนอื่นเขาสนใจอ่ะ มันคงจะดีกว่านี้ใช่ไหม ตอนนั้นน่ะเป็นความรู้สึกที่แย่ที่สุด ตลอดชีวิตการเล่นดนตรีของผม แล้วมันเป็นอีกช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่า เรามันไม่อยากทำต่อ หมดไฟทุกอย่าง แต่ว่า ก็ได้แบบมีกำลังใจดีจากคนที่เรารัก เราเลยได้ถึงมาเล่นถึงทุกวันนี้ครับ
เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียงเธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่เฝ้ารอฉันจะขอภาวนาต่อหน้าฟ้าแสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด
แขน